มื้อนี้สาวอีสานสิเฮ็ดแนวกินแซ่บๆสู่กินเนาะจ้ะก็สิเป็นผัดกะเพราเนื้อผัดกะเพราเนื้องัว นี่ก็สิเป็นใบกะเพราที่เตรียมไว้แล้วสาวอีสานสิเอาพริกแห้ง ค่ะนี่ก็เป็นพริกแห้ง พริกแห้งนะคะสิมาเอาตำโขลกเพื่อว่ามันจะได้หอม ใส่ตะไคร้พร้อม เดี๋ยวตำตะไคร้พริกแห้งแซมกันใส่ตะไคร้ใส่เครื่องเทศเนี่ยค่ะเพราะมันเป็นเนื้องัวเนาะค่ะเนาะมันก็จะได้ดับกลิ่น ใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูด นี่กับใบมะกรูด ตำใส่เลยค่ะ เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดแซ่บๆเดี๋ยวเฮ็ดสู่พี่น้องกิน นี่กับใบ กะเพราที่ปลูกไว้เองจ้ะ สายสารที่เตรียมเครื่องตำเครื่อง กะเครื่องผัดทั่วไปจ้ะก็จะเป็นซอสหอยน้ำตาลรสดีน้ำปลา เดี๋ยวตำเครื่องแล้วเรียบร้อย ก็จะได้นำไปปรุง เตรียมเครื่องแล้ว ก็สิเริ่มปรุงกันแล้วเด้อจ้า ภาษาอีสานเตรียมเครื่อง ที่เขาจะนำมาปรุง ผัดกะเพราเนื้อเรียบร้อยแล้วเขาก็เมื่อกี้สาวอีสานลืมตำกระเทียมใส่ค่ะนี่ตอนนี้สาวอีสานติดตำกระเทียมใส่แล้ว พริกแห้งตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียม หอมหอม ผัดเครื่องให้หอมก่อน ผัดเครื่องให้หอมจ้ะแล้วก็เนื้อลงไปผัด จ้ะ เราจะเริ่มปรุง นี่ก็น้ำตาลจ้ะใส่น้ำตาล น้ำปลา รสดี เป็นซอสหอย กลิ่นหอมแล้วค่ะ หอมเครื่องเทศ ใส่คือใบกะเพรา ใบกะเพราลงไปแล้วจ้ะ อันนี้ก็เป็นผัดกะเพราเนื้อ สูตรของสาวอีสานบ้านทุ่ง เนื้องัวนะคะ หน้าตาน่ากินเลยค่ะ นี่ค่ะ แซ่บเลยจ้ะ เนี่ยค่ะ ผัดกะเพราเนื้อ มาเด้อจ้ะ มากินผัดกะเพรานำสาวอีสาน เสร็จแล้วเรียบร้อย